เจาะดวงงานผ่าดวงเงินนะครับกับชาวราศีเมถุนนะครับในช่วงเดือนธันวานะฮะเดือนสุดท้ายแล้วนะครับสิบเอ็ดเดือนที่ผ่านมานะครับบางคนแบบล้มลุกคลุกคลานนะครับบางคนแบบเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตนะครับโอ้โหแบบรุนแรงมากเลยนะฮะเอาอย่างนี้ครับในช่วงเดือนนี้หัวข้อบอกด้วยเลยครับว่าใครที่ตกงานมีเกณฑ์ได้งานใครที่ได้มีงานอยู่แล้วรู้สึกว่ามีความไม่ค่อยมั่นคงในเรื่องการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสตกงานมีโอกาสที่ มีการผ่าตัดองค์กรหรือว่าล้างระบบของ สายงานของเราทำเลยนะฮะแล้วก็ บางคนถึงกับมีการเปลี่ยนชีวิตใหม่เลยนะฮะเช่นย้ายที่อยู่อาศัยแล้วก็มาย้าย ที่ทำงานอีกนะครับหรือว่ามีการเปลี่ยนส่วนเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนแผนกมีพนักงานแล้วก็มีคนที่เป็นทีมทำงานใหม่นะฮะ บางคนได้หัวหน้าใหม่ผู้บังคับบัญชาใหม่หรือว่าลูกน้องใหม่เพื่อนร่วมงานใหม่เห็นไหมครับในช่วงเดือนนี้มันเป็นจุดสตาร์ทนะฮะที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับหลายคนเปลี่ยนค่อนข้างรุนแรงแต่อีกบางท่านก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับก็มีนะครับเพราะอะไรล่ะเออก็จะบอกอย่างนี้ครับว่าถ้าโดยส่วนใหญ่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะดาวแห่งการเปลี่ยนแปลงเกิดแสดงว่า หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของชาวราศีเมถุนนะครับกำลังจะมีรูปแบบของการทำงานหรือว่าอาชีพหรือว่า วิธีการทำงานหรือสถานที่ทำงานรวมไปถึงเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะครับมีบางอย่างที่เกิดขึ้นใหม่นะครับกับชีวิตคนเมถุนนะแต่ว่าบางคนนะฮะในพื้นดวงชะตาจะไม่เคยมีการเปลี่ยนแปลงใดๆเลยบางคนทำงานราชการนึกออกไหมครับแล้วไม่ได้เคยเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเลยหรือบางคนอาจจะเป็นทำงานราชการทำงานวิสาหกิจนะฮะ แล้วมันจะเปลี่ยนงานได้ยังไงถูกไหมฮะเปลี่ยนอาชีพยังไงมันก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นนโยบายใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะครับเพราะว่าดวงชะตาแต่ละคนเนี่ยบางคนดวงแบบนิ่งสนิทมีความมั่นคงดั่งต้นสักลากลงลึกต้นตาลากลงลึกมากนะฮะเพราะฉะนั้นพายุซัดแค่ไหนมันก็ไม่หวั่นไหวตัวเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยก็มีนะครับเพียงแต่ว่าโอ้อาจจะเป็นโอกาสใหม่ๆเข้ามามีจังหวะที่ระบบของบริษัทองค์กรนะครับสถานที่หรือหน่วยงานนะครับมีอะไรใหม่ๆคือคือเขาเกิดขึ้นแค่นี้ก็มีไม่ใช่ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยนทุกคนแล้วก็ต้องเปลี่ยนรุนแรงทุกคนไม่ฮะแต่ว่าภาพโดยรวมมันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือคนโดยมากของราศีเมถุนนั่นเองนะฮะแล้วมันยังไงล่ะอ่ามันจะเป็นอย่างนี้ เรื่องงานนะถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับอย่าตื่นวิตกกังวลเพราะว่ามันโอกาสที่คุณจะ ต้อง วุ่นๆอยู่นะครับในช่วงเดือนนี้จะพอสมควรในการแก้ปัญหาในการที่จัดระบบชีวิตใหม่จัดระบบการวางแผนงานในการทำงานหรือว่าทีมงานหรือว่าสถานที่ทำงานใหม่คือมันเกิดเรื่องอะไรเรื่องหนึ่งก็ได้แต่ว่าการเกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้นั้นมุมดาวบอกว่าคุณจะสามารถแก้ปัญหาหรือว่าสามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้นะครับหรือว่ามันไม่แย่อย่างที่เราคิดไว้ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง จะส่งผลในระยะกลางและระยะยาวไม่ใช่ระยะใกล้ระยะใกล้คุณได้อะไรใหม่ๆคุณเจอเพื่อนร่วมงานหรือสังคมหรือว่าในรูปแบบหรือเนื้องานใหม่ๆคุณวุ่นแน่แล้วก็เครียดในระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าคุณก็จะสามารถแก้ปัญหาให้เรามีความสุขกลับไปครั้งหนึ่งได้นะครับฉะนั้นก็ จะบอกว่า อย่าวิตกในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับจริงๆผมเชื่อได้ว่า หลายคนมันไม่ไม่วิตกไม่ได้บางคนแบบ ตกงานเลยเงี้ยนะมันจะไม่วิตกได้ไงถูกไหมครับก็อยากให้ ใครตกงานนะฮะหรือว่าใครว่างงานหรือใครทำท่าว่างงานไม่ค่อยดีนะครับลองดูที่ใหม่แล้วก็สมัครงานที่ใหม่นะครับผมดูว่าอาจจะมีใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับถึงจะได้งานใหม่นะครับเร็วที่สุดเลยจริงๆนะผมว่าอาจจะโอเคอ่ะเดือนหน้าให้มาทำงานนะครับแต่ถ้าเดือนนี้ว่างมันก็จะว่างเลยนะมันยังไม่มีสัญญาณชีพดีๆสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะมานู่นนะครับช่วงตั้งแต่หลังปีใหม่ไปแล้วนะฮะและทีนี้ครับใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับการค้าขายนะครับในช่วงจากนี้ไปสิ่งที่ จะทำได้นะครับคือเรื่องของการจัด โปรโมทหรือหาวิธีกระตุ้นยอดขายทางใดทางหนึ่งให้ได้เนื่องจากว่าช่วงตั้งแต่เดือนธันวามกราเป็นต้นไปนี่นะครับคุณจำเป็นจะต้องใช้เงินสดมากกว่าที่คาดคิดนะครับบางทีมันอาจจะต้องนำมาหมุนเพื่อก่อให้เกิดรายได้อื่นเข้ามาหรือว่าบางทีมันอาจจะเอามาหมุนเพื่อ ให้ชีวิตในครอบครัวเราคงอยู่อะไรแบบนี้นะฮะฉะนั้นทางนี้ทั้งนั้นแสดงว่าสิ่งใดก็ตามที่มันเป็นเงินสดได้ให้ทำหรือมันเป็นงานจ็อบพิเศษแล้วมันเป็นเงินบางส่วนที่เข้ามาได้นะครับก็ให้ทำนะครับอย่าว่างนะครับจริงๆนะอย่าว่างถ้าสมมุติว่าเลือกได้นะให้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไว้เพราะว่าในช่วงเดือนนี้มันเป็นช่วงเดือนแห่งการยุ่งวุ่นแล้ว ความสำเร็จหรือเงินทองหรือ คำชมนะหรือจะเรียกว่าเป็นของรางวัลหรือโบนัสอะไรนะครับมันก็จะมานะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไว้กลับจะดีมากครับรวมไปถึงเรื่องของเงินในอันนี้สำคัญเนาะเพราะว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับบ้านครอบครัวช่วงเดือนนี้สูงนะครับมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องแทรกเข้ามาด้วยหรือว่ารายจ่ายที่เกี่ยวกับการซื้อ ของบางชิ้นนะครับเข้าเคหสถานหรือบ้านของเรานะครับบางอย่างที่บอกว่ามันเกี่ยวอะไรเพราะมันก็ต้องซื้อของกินของใช้อะไรอยู่ทั่วไปอยู่แล้วไม่ฮะผมว่าช่วงเดือนธันวานะครับบางทีคาบเกี่ยวมกราอีกนิดนึงนะฮะว่ามันมีโอกาสที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าของที่มีราคาเข้ามาใหม่ๆแล้วสามารถที่จะซื้อได้ไหมซื้อได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้าซื้อต้องระมัดระวังของที่มีตำหนิของที่เราซื้อมาแล้วเราไม่รู้ว่าจะเออซื้อมาทำไมวะเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับอารมณ์แบบนี้จะเกิดได้และก็อีกอย่างหนึ่งคนช่วยเหลือมีถ้าจะต้องการคนช่วยเหลือนะครับแล้วทีนี้ใครที่ทำ อะไรก็ตามนะครับการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินอีกอย่างหนึ่งมันมีดวงที่ใช้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของหรือการเจ็บป่วยนะครับของไม่ตัวเราก็คนในครอบครัวนะครับบางคนเป็นพ่อแม่หรือว่าเป็นปู่ย่าตายายหรือเป็นแฟนนะฮะถ้าเป็นลูกก็โอ้โหอันนี้ยิ่งห่วงใหญ่นะครับฉะนั้นช่วงนี้เดือนนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรเกี่ยวกับครอบครัวนะฮะค่อนข้างสูงนะครับแต่ข้อดี เงินหมุนแน่มาเลยนะครับมาเลยแล้วก็มาแน่ๆแสดงว่าจะหาเงินจากใดนะครับทางใดทางหนึ่งนะครับก็จะสำเร็จด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงจังหวะที่ผมว่ามันก็มันก็เหนื่อยอย่างนะตรงที่มันเหนื่อยเรื่องงานนะครับแต่ว่าเงินพอที่จะหมุนได้บ้างหรือว่าหาวิธีที่จะหามาได้บ้างแบบนี้นะฮะแล้วใครที่อยู่ในราศีนี้นะครับมันมีจังหวะชีวิตที่อาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับทางไกลนะครับเช่น เดินทางไกลนะฮะไปอยู่ที่ต่างจังหวัดบางคน บางคนมีแบบ ไปไกลๆต่างประเทศหรือว่าบางคนอาจจะย้ายส่วนย้ายแผนกย้ายฝ่ายอะไรเหล่านี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เราห่วงวิตกกังวลนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วงเดือนนี้ใครที่ได้ข่าวเรื่องการเปลี่ยนแปลงเราจะโดนผลพวงไหมก็มีส่วนนะครับแต่ว่าจะโดนให้แบบไม่อยู่เลยหรือว่าโดนแค่เปลี่ยนแผนกหรือได้รับหน้าที่ที่เข้ามาเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับจำไว้เลยนะฮะราศีเมถุนมีคนเข้ามาให้เราช่วยงานหรือว่าช่วยเป็นที่ปรึกษาทางกายทางใจหรือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการที่เป็นพ่อพระแม่พระแล้วกันนะคนเดือดร้อนจะนึกถึงคุณเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับเราก็ดูนะจะบอกว่าไม่ให้ช่วยสักคนก็ไม่ได้บางทีมันต้องช่วยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะช่วย เลือกคนช่วยและก็จำนวนการช่วยต้อง อยู่ได้นะครับต้องจำไว้นะให้เราอยู่ได้ก่อนนะครับเพราะว่าบางทีเราก็ต้องมีครอบครัวเราก็ต้องมีคนที่ใกล้ชิดคนที่ดูแลเรานะครับเราจะไปช่วยเหลือคนอื่นให้เขา อยู่รอดนะครับแต่ว่าเรากลับมาเทความลำบากเพียบเลยให้กับบ้านมันก็ไม่ถูกต้องเนาะเพราะนั้นก็ดูแลนิดหนึ่งนะครับสรุปครับว่าเรื่องงานนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอย่างใดอย่างหนึ่งทางใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็จะเกิดแรงกดดันนะครับในการทำงานใน การเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็ เจอคนนะคราวนี้เจอคนนะครับเข้ามาวุ่นวายนะครับคือคาดหวังอะไรกับเราเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของคนรอบตัวเรานะครับเราจะเห็นได้มากพอสมควรบางคนออกบางคนลาบางคนไม่อยู่แล้วบางคนแบบอะไรกันไม่รู้นะเราหายใจจากไปก็มีนะครับแล้วก็เรื่องของงาน ไปแล้วเรื่องเงินอีกอย่างหนึ่งนะเออ ฟลุกฟลุก มีเงินฟลุกฟลุกนะครับใครที่อยากได้เงิน มันก็อยากได้ทุกคนเนาะทุกท่านเนาะก็มีโอกาสได้ฟลุกๆนะครับบางทีอาจจะเป็นการขอหยิบขอยืมก็มีมีดวงกู้ด้วยนะในช่วงปีหน้านะอาจจะมาเร็วสุดก็เดือนนี้ก็ได้แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับต่างๆที่คุณ มันมีดวงที่จะซื้อของที่อยากได้มานานแล้วก็ดวงเที่ยวด้วยนะเพราะฉะนั้นจะเที่ยวใกล้เที่ยวไกลมันเป็นเงินหมดเลยให้รู้ว่าทุก ทุกที่ที่คุณไปหรือว่าวันหยุดอะไรก็ตามนะครับค่าใช้จ่ายจะสูงกว่าที่เราคาดคิด ยี่ สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเตรียมว่าโอเคไปเที่ยวนี้เอาเงินไปหมื่นเดียวพออ่ายกตัวอย่างนะ คุณอาจจะใช้ หมื่นสาม หมื่นห้า อะไรเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็ save เรื่องเงินเงินดีๆนะครับในเดือนนี้นะครับเดือนหน้ามันจะได้อยู่รอดได้นะฮะเพราะนี่คือทั้งหมดครับเรื่องราวชาวราศีเมถุนนะครับขอให้รอดพ้นจากทุกๆเรื่องที่เครียดนะครับแต่เชื่อว่ารอดพ้นแน่นอนครับลาไปก่อนโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ